มาเน้นกระชับต้นขากันจ้ะ ไปจ้ะท่าเดิมๆแล้วจ้ะ ไปจ้ะซูโม่แล้วกันนะคะ สิบห้าครั้งจ้ะ กระชับอยู่นะคะเนาะแต่ค่อยทำไปจ้ะ ทำสม่ำเสมอนะคะเนาะไปมองไปข้างหน้านะคะ ย่อขึ้นจ้ะย่อขึ้นนะคะเนาะย่อ ไม่กล้าก็ย่อได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆย่อสุดก็กระดีนะคะเนาะ ช่วย มองไปข้างหน้าก็จะช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะเนาะ
Papa,
ไม่เก้าข้างละสิบห้าพอจ้ะ เปลี่ยนข้างนะคะเนาะ เปลี่ยนข้างจ้ะข้างละสิบห้าละกันนะ ย่อขึ้นจ้ะ ตึงอยู่นะจ๊ะเนาะก็ตึงทั้งสองขาละจ้ะ ดับเบิลนิดหน่อยนะคะเนาะแบบว่านี้นะเนาะ จะได้นะคะเน้นกระชับต้นขาคน ท่าเดิมๆไม่เกาจ้ะทำสม่ำเสมอแล้วกันนะคะเนาะ เอาจ้ะ
แม่จำได้แล้ว
สิบห้าครั้งจ้ะเบาๆจ้ะไม่ทำหนักจนเกินไปนะคะนะไปจ้ะ แล้วก็ทรงตัวไม่ค่อยอยู่นะคะมองไปข้างหน้าไปช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ดับเบิลนิดหน่อยจ้ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ ขวาซ้ายขวาจ้ะ ดับเบิลนิดนึงจ้ะ พอให้มันตึงๆนะคะเนาะ ขาสองข้างตึงๆจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ทำวนไปนะคะเนาะทำเพื่อนพอมีเวลา แล้วก็ประมาณสามเซตอะจ้ะ สองท่าสามเซตประมาณนี้จ้ะไปจ้ะ
แม่ยู
อะไรคะลูก
อะไร
เลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ
ไม่ได้ตรงเก้า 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 ไม่ได้ตรงใต้ยา
โอเค
ไม่ได้ตรงใต้ยา
โอเค
ไม่ได้ตรงใต้ยา
โอเคเอามาอ่านตรงนี้แล้วล่ะ
อาดูนู่น แม่จะมาแล้ว พ่อจะมาตอนแล้ว แม่เนี่ยยายอันนี้ตรงใต้รักษาไป
ประมาณนี้นะคะ
นี่ตรง่ใต้
เก งๆนะ ขา